สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักนะครับ โอ้โห เช้าแบบนี้ครับ มีควันหลงข่าวสารฟุตบอล ก็ควันหลงคู่เมื่อคืนครับ อาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ด โอ้โห ตอนนี้ไล่แบบยากมากๆนะครับ ทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าเองเขาก็ยอมรับ โอ้ว่าตอนนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ มันริบหรี่แล้วนะฮะ ฉะนั้นของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลครับ ยอมรับว่าโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ริบหรี่เต็มทีหลังทีมเสมอเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฝืดไปเลยสำหรับอาร์เซนอล ผลเสมอนัดนี้ครับทำให้อาร์เซนอลครับตามหลังลิเวอร์พูลเป็น สิบ คะแนน แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด และเหลือเกมในมืออีกแค่ หก เกมครับ นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการชัยชนะอีก สาม จาก เจ็ด เกมสุดท้าย เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ฉะนั้นของมิเกลอาร์เตต้านะครับยอมรับว่าผิดหวังกับผลการแข่งขันเฉพาะอย่างยิ่งหลังพึ่งระเบิดฟอร์มโหดถล่มเรอัลมาดริดมา สามศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนลีกครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฟอร์มกำลังดีเลย แต่มาพลาดอะไรแบบนี้ครับ หลังเกมครับจากด้านของมิเกลอาร์เตต้าบอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันบรรยากาศมันแตกต่างไปจากเมื่อวันอังคารอย่างแน่นอน ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในความคิดของแฟนบอลหรือเปล่า แต่สำหรับเราในฐานะมืออาชีพเราทราบดีถึงความสำคัญของเรา วันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเพิ่มโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ด้วยผลการแข่งขันแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ถือว่า อารมณ์เหมือน ใกล้จะยอมยกธงขาวแล้ว สำหรับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านะครับ อยากจะลองยกธงขาวดูนะครับเผื่อมันอาจจะลุ้นยากแล้วแหละ ในการที่จะไปไล่ล่าแต้มกับลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลครับจะเตะวันนี้นะครับ ก็จะเจอกับเวสต์แฮม ส่วนทางด้านของโทมัสแฟรงค์นะครับผมก็ฟันธงว่าอาร์เซนอลเนี่ย รอดตัวแน่ๆในการเยือนเรอัลมาดริดวันพุธนี้ไปเล่นที่ซานติอาโกเบร์นาเบวนะครับ กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดอย่างโทมัสแฟรงค์ครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ในเกมไปเยือนเรอัลมาดริดในถ้วยแชมเปี้ยนลีกวันพุธหน้า ไอ้ปืนโตอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านถล่มมาดริดมา สามศูนย์ นัดแรกที่กรุงลอนดอนตุนความได้เปรียบไว้ในมือ ขณะที่จูดเบลลิงแฮมก็มั่นใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับการสร้างบริหารเมื่อเรอัลมาดริดจะกลับไปเล่นในบ้านตัวเองครับที่ซานติอาโกเบร์นาเบว ไม่ถูกถามแนวทางของตัวเองครับหากตัวเองกำลังที่จะไปเยือนเบร์นาเบวด้วยสกอร์ สามศูนย์ แฟรงค์แฟรงค์ก็บอกว่า ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอก <laughs> แต่ผมชอบความท้าทายนะ เอ่อ ผมคิดว่าคุณต้องคุยกับมิเกลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเขาและโค้ชของเขาได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเก่งแค่ไหนและพวกเขาพัฒนาไปมากแค่ไหนในฐานะสโมสร มิเกลทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการทำให้ทีมอาร์เซนอลแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา พวกเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเมื่อมองจากภายนอกอาร์เซนอลทำงานหนักและพวกเขาเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีมาก พวกเขาเล่นลูกตั้งเตะได้ดีมากดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาจะโอเคกับเรอัลมาดริดในวันพุธนี้นะ อันนี้ก็คือการเปิดปากให้สัมภาษณ์ของทาง โทมัสแฟรงค์นะครับในการพูดถึงมิเกลอาร์เตต้าว่าสามารถเอาตัวรอดได้แน่ๆในการเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองที่ต้องไปเยือนซานติอาโกเบร์นาเบวของเรอัลมาดริดนะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครเนี่ยจะผ่านเข้ารอบต่อไปเนาะผมก็คิดว่า มันเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะ เป็นไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะมองว่าทางอาร์เซนอลจะผ่านมาดริดไปได้เพราะสกอร์ตูนทั้งสามเม็ดนะครับมันไม่ใช่งานง่ายว่าจะไปยิงกัน โอ้โหจังหวะนี้ควรแดงครับทางด้านมาร์ติเนลลี่ครับฉุนนอร์การ์ดเสียบโหดเกือบขาหักนะครับ กราเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับปีกของอาร์เซนอลเนี่ยบ่นหลังเกมว่าคริสเตียนนอร์การ์ดครับเกือบทำให้เขาขาหักจากจังหวะเข้าสกัดแรงในครึ่งแรกครับพร้อมบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยจากด้านของนอร์การ์ดครับน่าจะโดนใบแดงด้วยซ้ำนะครับ ในจังหวะนี้ครับนอร์การ์ดพุ่งเข้าเสียบมาร์ติเนลลี่แบบสองเท้าครับทำให้แฟนบอลในเอมิเรตสเตเดียมพากันโห่กันสนั่นขณะที่มิเกลเตต้าถึงกับออกมาโวยใส่ผู้ตัดสินครับที่สี่นะผู้ตัดสินที่สี่และทีมงานเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แต่สุดท้ายครับโอ้โหผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ครับแจกแค่ใบเหลืองและ วี อาร์ ก็ไม่ได้เปลี่ยนคำตัดสินนั้นด้วย หลังเกมครับกราเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็กล่าวกับ Sky Sports ครับหลังเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง เมื่อคืนเขาบอกว่า ผมไม่ได้ดูภาพช้าเลยนะแต่ตอนนั้นน่ะถ้าเท้าผมวางติดพื้นผมน่าจะขาหักไปแล้ว นอร์การ์ดบอกว่าไม่ได้ตั้งใจผมก็เชื่อนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ยังไงก็เกือบทำให้ผมขาหักได้อยู่ดีสำหรับผมเนี่ยมันควรเป็นใบแดงเลยแหละเพราะดูอันตรายมาก ส่วนอาร์เตต้าครับพูดถึงจังหวะนั้นแบบสั้นๆบอกว่า ดูจากปฏิกิริยาผมข้างสนามก็น่าจะรู้นะว่าผมคิดยังไง ฝั่งของโทมัสแฟรงค์นะครับจากด้านของแฟรงค์เองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ก็เป็นมุมมองของเขาผมว่าใบเหลืองเนี่ยก็แรงพอแล้วอ่า มุมมองของแต่ละคนมันต่างกันนะครับต้องบอกว่าบางคนอาจบอกว่ามันรุนแรงแต่คนโดนเสียบอาจจะบอกว่าเอ้ยมันแรงถ้าสมมติเท้าผมอยู่อีกแบบนึงเนี่ยอาจจะทำให้ขาหักได้เลยนะครับโอ้โหก็หวาดเสียวพอสมควร ไปดูทางด้านของเควินเดอบรอยน์กันหน่อยนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะในการพาแมนซิตี้ครับถล่มคริสตัลพาเลซห้าประตูต่อสองเมื่อคืนนี้ถือว่าโดนไปก่อนนะครับสองเม็ด แต่มารัวทีเดียวเลยครับสำหรับแมนซิตี้ ห้าสอง เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับขอบคุณเควินเดอบรอยน์ครับระเบิดฟอร์มพาแมนซิตี้พลิกโมเมนตัมครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือหัวใสของแมนซิตี้นะครับไม่มีข้อสงสัยใดๆในความสำคัญของเควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งขณะที่ทีมของเขากำลังลุ้นโควต้าไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมอย่างเดอบรอยน์ครับซึ่งจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้มีบทบาทสำคัญในเกมที่ซิตี้พลิกสถานการณ์จากตามหลัง ศูนย์สอง กลับมาชนะพาเลซนะครับ ห้าสอง ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อคืนโดยหลังจากทำประตูแรกให้กับทีมนะครับเดอบรอยน์ก็มีส่วนร่วมกับประตูของโอมามามูชมาติโอโควาซิสก่อนที่เจแมกอาตี้แล้วก็นิโกโอไรลี่ครับจะทำประตูปิดท้าย หลังเกมครับเป๊ป กูร์ดิโอล่าก็ยกย่องผลงานของเควินเดอบรอยน์ที่กำลังจะอำลาทีมเขาบอกว่า ฟอร์มของเควินเหมือนที่เขาแสดงให้เห็นมาหลายปีหลายแมตช์เขาเล่นได้อย่างสุดยอด เขาช่วยเราทำลายโมเมนตัมที่ไม่ดีออกไป ความรู้สึกขอบคุณที่เรามีต่อเขาโดยเฉพาะผมเองนั้นยิ่งใหญ่มาก เขาทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อและผมรู้ว่าเขายังสามารถทำได้อีก วันนี้เขาโดนทำฟาวล์บ่อยแต่เวลามีบอลก็ยังฉลาดมากและจากทั้งประตูและแอสซิสต์เนี่ยเขามีส่วนช่วยเราชนะเกมนี้เยอะเลยจากที่ตามหลังศูนย์ประตูสองมันไม่ง่ายเลยแต่เรายึดมั่นในแผนการของเรา ตอนนี้เหลืออีกแค่หกนัดและเราเนี่ยต้องการแต้มเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเกมนี้จึงสำคัญมากๆนะครับ อันนี้คือการเปิดปากนะครับของทางเป๊ป กูเดล่าในการยกย่องเควิน เดอบรอยน์ ที่เป็นพระเอกนะครับในการช่วยให้แมนซิตี้เนี่ย พลิกสถานการณ์ครับเล่นในบ้านโอ้โหเมื่อคืนนี้ดุดันมากนะ ก็ถือว่ากลับมาห้าประตูต่อสองครับเป็นอะไรที่โคตรจะสุดๆอ่ะ ถือว่าแผนของเดอบรอยน์เองก็ถือว่าใช้ได้ผลนะครับ และอีกอย่างเนี่ยการจ่ายบอลของเขาเมื่อคืนนี้มันรู้สึกว่า killer pass อะไรต่างๆมันได้ผลหมดเลย ถือว่ายังประสบความสำเร็จในส่วนของ playmaker อย่างเควินเดอบรอยน์ครับ เป๊ปก็ยกเลยว่าไม่สามารถมีใครมาแทนที่เดอบรอยน์ได้ครับ มันไม่ใช่ง่ายๆครับที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมาโดนแทนที่โดยสไตล์การเล่น skill การเล่นอะไรต่างๆมันไม่ได้เหมือนกัน ทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยน ไปตาม สไตล์ของนักเตะแต่ละคนนะครับ เดอบรอยน์ก็มีสไตล์ตัวเองครับแล้วนักเตะที่เข้ามาทดแทนคนใหม่ก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปอีกนะในส่วนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับโอ้โหว่าจะเป็นยังไงต่อนะจะไปเล่นที่ไหนสำหรับทาง เค ดี บี ฝากด้วยครับสำหรับ Fantasy Premier League ครับถ้าใครสนใจก็ไปสร้างทีมสุดมันลุ้นรางวัลใหญ่ร้อยใจทูแมตช์ก็ได้นะครับที่ แอท แฟนตาซี สามหกห้า ได้เลย ลืมนะครับมีแอดนั้นด้วยนะครับก็ไปแจกของรางวัลสร้างทีมในฝันของคุณครับเหมือนคุณไปสร้างทีมอยู่ข้างสนามนะครับไปจัดนักเตะโดนใจห้าคนครับเป็นนักเตะแฟนตาซีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งครับจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นครับต้อนรับสงกรานต์ด้วย อ่ะวันนี้ก็สงกรานต์แล้วนะครับวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ทุกท่านทุกคนมีความสุขนะครับในการไปทงไปเที่ยวอยู่กับครอบครัว เที่ยวสังสรรค์สนุกสนานนะครับอยู่กับครอบครัวกลับบ้านเดินทางไกลนะครับก็ขอให้มีความสุขนะโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับมีความสุขแล้วฟังข่าวด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆพยายามอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆแบบตับๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะฮะ